สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องแนวทางการเตรียมตัวนะคะสำหรับการประเมินวิทยาฐานะคศ2คศ3ตามเกณฑ์ VPA หรือ Performance Agreement ที่เป็นเกณฑ์ใหม่เนี่ยทำยังไงให้ผ่านตั้งแต่ครั้งแรกเลย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาสกัดกลยุทธ์สำคัญสำคัญจากแนวปฏิบัติที่เรามีข้อมูลมา เพื่อให้การประเมินมันราบรื่นนะคะได้ทั้งคุณภาพเด็กแล้วก็เอกสารครบถ้วนด้วย เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ประเด็นแรกสุดเลยที่ข้อมูลย้ำมาก ๆ คือต้องเข้าใจเกณฑ์ VPA แบบลึกซึ้งจริง ๆอะค่ะ ไม่ใช่แค่ผิวเผิน
ครับผม
ต้องไปอ่านคู่มือของกคศให้เคลียร์เลยว่า ต้องส่งเอกสารอะไรบ้าง PA1 PA2 PA3 แล้วก็ผลลัพธ์เน้นด้านไหน
ใช่ครับ แล้วที่น่าสนใจคือไอการเข้าใจเกณฑ์เนี่ยไม่ใช่แค่รู้ว่าส่งอะไรนะ แต่ต้องตีโจทย์ให้แตกว่าผลลัพธ์ที่เขาคาดหวังจริง ๆ คืออะไร
อ๋อค่ะ
โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับตัวเด็กอะนะครับ พอเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ การทำงานเรามันก็จะสอดคล้องกันมีทิศทาง
แล้วก็ต้องรู้กลุ่มตัวเองด้วยใช่ไหมคะ อย่างเช่น เป็นครูวิทย์ป.6 อะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ มันจะช่วยให้เราปรับแนวทางหรือหาตัวอย่างใกล้ๆมาใช้ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
แล้วประเด็นถัดมาก็คือการวางแผนล่วงหน้า ต้องมองยาวเป็นปีการศึกษาเลยนะคะ
อืม ครับ
หัวข้อที่จะทำใน PA1 เนี่ย ควรจะมาจากปัญหาจริง ๆ ในห้องเรียนหรือสิ่งที่เราอยากจะยกระดับเด็กจริง
ไม่ใช่ตั้งหัวข้อสวยๆ ลอยๆ เนาะ
ๆ ใช่ค่ะ เช่นแบบอาจจะแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกกลุ่มเล็ก ๆ หรือพัฒนาทักษะคิดวิเคราะห์ผ่านโครงงานอะไรแบบนี้ ต้องมีเป้าหมายชัดๆ วัดผลได้ แล้วก็มีไทม์ไลน์คร่าวๆด้วย
การวางแผนล่วงหน้าเนี่ยสำคัญมากเลยครับ เพราะในมุมผู้ประเมินเนี่ยมันสะท้อนการคิดเชิงกลยุทธ์ ความใส่ใจในรายละเอียด
ค่ะ
ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เขาอยากเห็น แต่ข้อมูลก็เตือนเหมือนกันว่า แผนน่ะต้องยืดหยุ่นพอสมควรนะ ปรับตามหน้างานจริงได้
จริงด้วยค่ะ แล้วเรื่องหลักฐานล่ะคะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
โอ้โห อันนี้สำคัญมาก
ต้องเก็บยังไงคะ ข้อมูลบอกว่าต้องเป็นระบบ แล้วก็หลากหลายด้วยใช่ไหมคะ ทั้งภาพวิดีโอชิ้นงานเด็ก
ครับ แล้วก็ข้อมูลเชิงประจักษ์ด้วยนะ
ที่น่าสนใจคือบางทีหลักฐานชิ้นเล็กๆ แต่แบบทรงพลัง อย่างคลิปสั้นๆ ไม่กี่นาที แต่เห็นพัฒนาการเด็กชัดๆ เนี่ย อาจจะดีกว่ารูปถ่ายเยอะๆอีกนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วถ้ามีข้อมูลเปรียบเทียบก่อนหลัง หรือใช้เครื่องมือวัดผลที่น่าเชื่อถือ อันนี้ยิ่งเพิ่มน้ำหนักได้ดีมาก
แล้วหลักฐานที่หลากหลายนี่หมายถึงทั้งเชิงปริมาณ เชิงคุณภาพด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ทั้งคะแนน แล้วก็พวกทักษะ เจตคติ ความสุขในการเรียนรู้อะไรพวกเนี้ยมันช่วยยืนยันว่าคุณภาพผู้เรียนที่เป็นหัวใจของ วPA เนี่ยมันเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่ในกระดาษ
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ก็จะไปรวมอยู่ในเอกสาร PA1 PA2 PA3 เนาะ
ครับผม
มีเคล็ดลับจากข้อมูลที่น่าสนใจคือ ให้ลองเขียนแบบเล่าเรื่องหรือ storytelling ดู
อ๋อ เล่าเรื่องยังไงครับ
ก็คือเริ่มจากปัญหาที่เราเจอจริงๆอะค่ะ แล้วก็เล่ากระบวนการที่เราทำเพื่อแก้ปัญหานั้น แล้วก็ปิดท้ายด้วยผลลัพธ์ที่เกิดกับเด็กแบบให้เห็นภาพชัดๆเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือทำให้เอกสารมันมีชีวิตชีวาขึ้น ไม่ใช่รายงานแห้ง
ใช่ค่ะ มันจะสื่อสารผลกระทบหรือ Impact ของงานเราได้ดีกว่า ผู้ประเมินจะเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำมันสำคัญยังไง มันเปลี่ยนเด็กได้ยังไง
ๆ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ไม่ใช่แต่งเรื่องนะ ต้องอยู่บนฐานข้อมูลจริง หลักฐานจริง
แน่นอนค่ะ นอกจากนี้ยังมีตัวช่วยเสริมอื่น ๆ อีก อย่างการทำวิจัยในชั้นเรียนง่ายๆ
ไม่ต้องซับซ้อนมาก
ใช่ค่ะ แต่มีกรอบชัด มี before after หรือการใช้ PLC ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพแบบจริง ๆ จัง
แล้วก็ระบุบทบาทเราให้ชัดในรายงานด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ สิ่งเหล่านี้มันโชว์ว่าเราพัฒนาตัวเองตลอดเวลา
ครับ ซึ่งมันก็ตรงกับเกณฑ์ วPA ที่เน้นเรื่องการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง
ส่วนเรื่องปฏิบัติเลยนะคะ การจัดการเอกสารข้อมูลแนะนำให้ใช้พวก Google Drive OneDrive ช่วยจัดระบบแฟ้มให้ดี มีสารบัญชัดๆ ค้นหาง่าย
อันนี้สำคัญนะ เวลาหาจะได้ไม่วุ่นวาย
ค่ะ แล้วก่อนส่งจริง ลองให้เพื่อนครู หัวหน้ากลุ่มสาระ หรือผอช่วยดูก่อนก็ดีนะคะ จะได้เช็คความเรียบร้อยความครบถ้วน
เป็น second opinion เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเด็ดขาด คือส่งผ่านระบบ EPA ให้ตรงเวลา
ครับ เรื่องพวกนี้เหมือนงานธุรการ แต่จริง ๆ มันสะท้อนความเป็นมืออาชีพ การจัดการที่ดีของเราด้วย
มาถึงแก่นหลักเลยค่ะ ที่ข้อมูลทุกแหล่งพูดเหมือนกันเป๊ะ คือหัวใจสำคัญที่สุดอยู่ที่คุณภาพผู้เรียน
อืม อันนี้คือ keyword เลย
ถ้าเรามุ่งมั่นทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้จริง ๆ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นจริง ๆ นะคะ เอกสารหลักฐานต่างๆ มันจะสะท้อนความสำเร็จนั้นออกมาเอง
เหมือนเราใช้ผลงานเด็กเป็นตัวเล่าเรื่องเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ สื่อสารด้วยผลงานและพัฒนาการของเด็ก
สรุปก็คือปัจจัยความสำเร็จมันเกี่ยวกันหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เข้าใจเกณฑ์ วางแผนดี เก็บหลักฐานคุณภาพ สื่อสารน่าสนใจ จัดการเอกสารเป็นระบบส่งตรงเวลา
ค่ะ
โดยทั้งหมดนี้ เป้าหมายหลักคือประโยชน์สูงสุดของเด็กจริง
งั้นทบทวนสั้นๆ อีกทีนะคะ การเตรียมตัวสำหรับ VPA ให้สำเร็จเนี่ย ต้องอาศัยความเข้าใจ การวางแผน หลักฐานที่ใช่ การสื่อสารที่ชัดเจน แล้วก็หัวใจสำคัญคือการมุ่งพัฒนาผู้เรียนอย่างแท้จริง
ครับผม ชัดเจนครับ ซึ่งมันก็อาจจะนำไปสู่คำถามชวนคิดต่อนะครับว่า เอ๊ะนอกเหนือจากการที่เราจะผ่านเกณฑ์ประเมินแล้วเนี่ย เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าไอการพัฒนาที่เราทำกันเนี่ยที่บันทึกไว้ในเอกสารเนี่ย มันจะส่งผลให้เด็กเกิดความรักในการเรียนรู้จริง ๆ มีทักษะที่ยั่งยืนจริง ๆ แม้ว่าจะพ้นช่วงเวลาประเมินไปแล้วก็ตาม